สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม World War Hero นะครับ โอ้ยิงกันละนาวอะครับ ยิง เรียบร้อย อย่ามาห้ากับผมไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว reload ศูนย์แป๊บนึง โอ้มาดิมาดิโอ้ reload กระสุนอยู่ไง ผมเลยตายครับทุกคน มาดิ มาดิ ห่วยห่วยอย่ามาฆ่ากับพี่น้อง โอ้โหเยอะเกิน มาดิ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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยว reload ศูนย์แป๊บ เพื่อนจัดการก่อนเลยเพื่อน สวย มาดิ หมอ ยิงหมดตี้ครับผมบอกเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิมาดิอืม ผมได้กี่คิวแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  ลูกกระสุนผมหมดว่ะ มาดิเอานี่เอาพวกตีฮะ ไม่ปืนพกก็ได้มาดิมาดิ ปืนพกก็สู้ได้ฮะ <laughs> เอาพวกตีหัวเลย เกินไป มันก็โหดเกิน มาดิปืนพกก็พอ ลูกกระสุนผมหมดเฉยๆ ไม่งั้นผมไม่ตาย อันนี้มันมันนี่มันคือปืนอะไรครับทุกคนรู้ไหม ผมก็ไม่รู้นะผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะฮะ เห็นเพื่อนเล่นผมก็เลยอยากเล่นตามนะฮะ เดี๋ยวเราจะแอบไปยิงหลังเขานะ ไหนๆเราก็เกิดตรงนี้นะครับ เฮ้ยเนี่ย เชี่ยเชี่ยตกใจ โอ้โห ตกใจหมดเลย ผมว่าเราไปด้านหน้าดีกว่าด้านหลังไม่น่า work นะเฮ้ย มาดิ มา ยิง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  สุดยอด เดี๋ยวผมรอมันมาดีกว่าฮะนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่ง reload กระสุนดิว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ยิง ยิง โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน ใครมันจะสู้ไหวล่ะเยอะขนาดเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามายิงตรงเนี้ยแหละมาดิ เฮ้ยเพื่อนจัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวเราเป็นกำลังเสริม มาดิยิงตรงนี้มันยิงผมไม่ได้หรอก เออเรียบร้อย โหลดกระสุนก่อนนะครับ มาไม่ยั้งเลยเว้ย มาดิผมโคตรชอบเลยเกี่ยวอะไรกับสงครามเนี่ย โอ้ปืนนี้ ปืนนี้ดีป่ะวะ ไม่น่าดีฮะผมว่าผมรู้สึกว่าปืนมันหนักเกินไปฮะ ผมไม่ถนัด อ่าเลเวลเพิ่มครับเป็นเลเวลสองนะฮะ ผมเพิ่งเพิ่งมาเล่นนะครับก็เลยอาจจะยังเจอไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม เลเวลเพิ่งเลเวลสองเอง แล้วในที่สุดผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ธรรมดา <coughs> โคดี้นี่เราชื่อโคดี้แล้วเนี่ย โคดี้มันเป็นยศหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเล่นเหมือนกันเห็นเพื่อนเล่นไงก็เลยลองเล่นตามดู เพื่อนลีออนนะฮะ <coughs> ก็ฝากไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ ช่อง เมยูรอฟนะครับแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับ ชื่อช่องเนโฟนิมนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากไปกดให้เพื่อนผมหน่อยนะ ถือว่าผมขอร้องแล้วกันนะ เรายังได้ปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องใช้ไปก่อน ส่วนกราฟิกก็เป็นปานกลางนะครับ ค่า เอฟ พี เอส ก็นั่นแหละเอาที่มันปรับมาให้แหละง่ายดิ คือผมพากไม่ทันเลยอ่ะ คือเสียงปืนมัน มันกลบเสียงผมหมดเลยไหมเนี่ย <laughs> คือเกมนี้ผมบอกเลยคือแบบ คือจะพากเสียงนี่คือนั่นแหละ มันกลบเสียงผมได้เลยอ่ะ เสียงปืนคือแบบมันกระหึ่มมาก <coughs> นะ โอ้โห โอ้ยิงกันสุดยอดเลย มา ยิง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 ใครไม่โดนเลยชิบหาย ปืนนี้ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาระเบิดไปกินไป เอื้อโอ้ผมตายเลย มันโดนระเบิดผมไหมเนี่ย หรือว่าไม่โดนเลยวะ น่าจะไม่โดนนะผมว่า มาดิ ยิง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 เฮ้ยเรียบร้อยได้ฮะ เฮ้ยแต่ปืนนี้มันแรง recoil มันน้อยนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มา อืมก็มาดิ อย่าห้าวกับพี่น้อง <laughs> ยิงแหลกแจกกระสุน เฮ้ยแต่ยิงระยะไกลไม่ค่อยดีว่ะมันต้องยิงระยะกลางๆถึงจะดีกว่าโอ้เดี๋ยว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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกิน โอ้เกือบตายฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่มาดิ โอ้โหมันลุมผมมาก บางทีมันก็เยอะเกินนะบางทีอะ ไม่รู้จะยิงใครก่อน โอ้โหยิงกันแบบ มาดิมาแล้วผมมาแล้วพระเอกมาแล้ว ระเบิดไปกินดิ ไม่รู้คิดถึงหรือเปล่านะ นี่ยิงเพื่อนตัวเองด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ย reload กระสุนกันนะครับ แต่ปืนนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือลูกกระสุนมันน้อยนะมันมีแค่สามสิบห้าเองครับมันลูกกระสุนหมดไวมากเลย แต่ยิงระยะกลางคือดีนะผมว่า ใส่ลูกกระสุนก็ไวอ่ะ ไม่ค่อยช้าเท่าไหร่ ใครรู้ว่านี่มันคือปืนอะไรก็บอกผมได้นะคอมเมนต์มานะ ยิงยิงยิงแต่โหแต่ยิงระยะใกล้คือแบบ กระจอกงอกง่อยมากเลย เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรวะน่าจะยิงดีนะลองดูฮะ เออเดี๋ยวทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ โอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย <laughs> มันมันมันดูรุนแรงนะแต่แบบว่ายิงผมรู้สึกว่ามันไม่แม่นนะ ปืนอะไรวะแล้วมันหนักด้วยนะประเด็นนะ อืม มาดิ ปืนนี้ดีกว่าเยอะ เอาระเบิดไปกินไป เฮ้ยโดนระเบิดด้วย มาดิ โอ้ย ยังไงผมก็ต้องชนะครับผม ระเบิดอ่ะชิบหาย โยนระเบิดโดนตัวเองไอ้บ้าเอ้ย <laughs> จะรั่วตัวเองว่ะ รั่วจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเรามีข้อผิดพลาดได้ครับแต่อย่ามีเยอะ ยิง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 โอ้โหเออจริงว่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload กระสุน บอกว่า reload กระสุนอยู่โอ้โห ไม่รอ reload กระสุนก่อนว่า ไม่ใช่ว่าผมเล่นเกมนี้แล้วผมจะกลายเป็นคนหัวร้อนไม่ใช่นะ ยิงมาดิมาดิ ค่อยๆยิงไป พี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่มันใช้เวลายิงนานอยู่นะ ปืนพกมานี่ปืนพกก็ชนะได้ครับบอกเลย มาดิมาดิมาดิ เดี๋ยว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  ใส่กระสุนก่อน reload กระสุน นี่อ่าเป็นไงปืนพกก็ยิงชนะได้นะครับเป็นเล่นไป ใครเล่นปืนถ้าเล่นเก่งเล่นปืนอะไรก็โหดครับไม่เกี่ยวปืนพกก็เล่นได้ เป็นไงเป็นไง เอาเรื่องไหมล่ะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวลูกกระสุนหมด ต้องเอาปืนนี้แล้ว เอาปืนนี้ละ มาดิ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  เรียบร้อย โหเล่นอย่างตึงนะครับ ผมเล่นตึงเกิน อืม สุดยอดเลย เลเวลน่าจะอัพรัวๆเลยครับ แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี เหมือนเดิมนะฮะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย